ทีเราก็อาจจะมีการพาน้องมาออกงานบ้างอะไรเงี้ยครับ
เริ่มเลือกงานให้หรือยัง
จะมีจะมีพรีเซน
ใช่
อืม
เตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เริ่มมาติดต่อเริ่มคุยกันแล้วเริ่มมีบ้างแล้วครับพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยฮะ
ประมาณกี่ตัวได้คะพี่ป๋อ
อุ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเนอะ
แต่ยังไม่มีรับปากไว้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือเริ่มเริ่มจะรับแล้วหรือว่าไง
ใช่ใช่ ก็ส่วนใหญ่อย่างนี้ฮะส่วนใหญ่ก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะรับได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเอ่อเขาเรียก product ต่างๆก็ติดพรีเซนเตอร์เก่าอยู่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็คงต้องค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวพอน้องหล่อเต็มที่ก็
ครับ
พ่อแก่พอดีว่า
ไม่แต่นี้ก็คือรับได้แล้วใช่ไหมเริ่มเริ่มจะรับแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ตอนนี้คือตอนนี้ยัง
รับได้
ยัง ยังรับไม่ได้ คือเพราะว่าตอนนี้ สี่ เดือน อะไรอย่างเงี้ย ก็กะว่าสักประมาณสัก หก เดือนขึ้นไปก่อน ให้น้องแบบว่าให้รู้เรื่องกว่านี้นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือรับไว้ล่วงหน้าก่อนสองเดือนสามเดือน
จะมีถ่ายนิตยสาร
ใช่ค่ะ ใช่
มีมีติดต่อมาแบบล่วงหน้าเลยขอ
มีแล้ว
โอ้ยคิวยาวตั้งแต่เด็กเลยครับ
อีก อีกสองเดือนสองเดือนข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิวยาวเลยใช่ไหม
เราก็ต้องดูด้วย เพราะกลัวเขาเหนื่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เยอะหรอกครับคือเราพยายามจะไม่ให้เยอะมากครับก็คือค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆอันไหนที่มันตรงกับเออเราว่างพอดีแล้วน้องว่างก็ไปได้ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีถ่ายนิตยสารเป็นแบบครอบครัวไหมคะได้มีน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รอให้น้องภูผมขึ้นก่อน พี่ป๋อ บอก
อยากให้ผมขึ้นก่อนนะได้หวีเป๋ได้ไง
<laughs> เป็นคุณชายเหรอ?
ตอนนี้มันแบบโดนแฟลชแล้วหัวเหน่งตรงเหน่งมาเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนน้องเริ่มโตแล้วหน้าเหมือนเริ่มเหมือนพี่ป๋อมาก
เหมือนเหมือน
เหมือนใครเหมือนใคร
เหมือนพี่ป๋อเหมือนพี่ป๋อ
เฮ้ยปอ
จริงเหรอเหมือนพี่เหรอ
เหมือน
ดีใจอะสิ
ผิวด้วยผิวด้วยผิว
ผิวไม่เหมือน ผิวเหมือนเอ๋
โอ้โห
อันนี้แซวอันนี้แซว
ผิวเหมือนเอ๋
อ่าฮะ
ผมว่าเหมือนใครไม่รู้คือหน้าเขาเปลี่ยนทุกวันนะครับแต่ว่าเราว่าอารมณ์ดีเหมือนเรานะ
เฮ้ยเหมือนเอ๋กับพี่สิเหมือนใครไม่รู้
อารมณ์ดีเขาเขาอารมณ์ดี
ไม่ได้
เขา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 อารมณ์ดีครับเขาอารมณ์ดีหมายความว่า เซนส์ต่างๆของเขาอะเขาอารมณ์ดีเจออย่างเงี้ยเจอนักข่าวอย่างเงี้ยไม่มีร้องอะครับรับรองได้
มีความสุขขนาดนี้ก็เตรียมจะมีน้องให้น้องภูต่อเลยนะฮะ
ไม่มีร้อง บิ้วเข้าไปน้องเดี๋ยวพี่อยากจะมีอีกสักคน
อ่าฮะคือพี่เอ๋ไม่พร้อมเหรอฮะ
พี่เอ๋ว่ายังไงคะ
จะได้จะได้ลดน้ำหนักทีเดียวเลย
ตอนนี้ยังไม่พร้อมอะ คือยัง ยังจำความรู้สึกแบบแพ้ท้อง ยังจำความรู้สึกตรงนั้นได้อยู่เลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างคือแบบอยากให้นมน้องภูแบบเยอะ ๆ ด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามีปุ๊บก็น้ำนมก็ไม่มี อะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ป๋ออยาก
ของใช้จะได้ใช้ต่อกันไปเลยไง
เดี๋ยวใจเย็น ๆ อีกปีหนึ่งก็ได้
อันนี้คือพี่ป๋ออยากใช่ไหมฮะ
พี่ป๋อยา
อยากแต่
อยากอะไร
อยากอยากจะมีน้องให้น้องภู
<laughs>
อย่าตะคอกสิครับทำไมคุณต้องตะคอกอ๋อ
ไม่เดี๋ยวเข้าใจผิดไง
คุณโมโหใครครับเนี่ย
ก็คือพี่ป๋ออยากจะมีน้องให้น้องเลยหรือว่าไง
แต่ก็ต้องบอกว่า ต้องรักคนนี้ให้ที่สุดก่อนนะนะก่อนที่เราจะแบบ
อืมอุ๊ยรักรักอยู่แล้ว
ก่อนที่เราจะไปสู่สู่คนต่อไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะน้อยใจอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็ตกลงกันอยู่เหรอว่าไงครับพี่
มีเลยมีเลยอุ้ยตะโกนดังไปปะวะ
หือ <chuckles> ไม่ ขอขอเวลาอีกสักพักหนึ่ง
ไม่ทันนะ
อีกพักหนึ่ง
พี่เอ๋แล้วเรื่องการรับงานในวงการบันเทิงของพี่เอ๋ แบบเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ก็มีละครติดต่อมาแล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้องบอกเขาก่อนว่า คือหุ่นก็ยังไม่เข้าที่อะไร กลัวหาใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลย สงสารเขาด้วย แล้วก็อีกอย่างคือยังไม่อยากทิ้งภูไปไหนด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอเวลาอีกสักพักหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่ป๋อครับล่าสุดมีกระแสมาว่าพี่ป๋อโดนถอดออกจากละครเรื่องบางระจัน
อ๋อครับ
เป็นยังไง
คือมันไม่ใช่ถึงกับโดนถอดอะไรหรอกครับ เรื่องของเรื่องคือว่าผมผมเล่นทรายสีเพลิงใช่ไหมฮะ แล้วพอดีว่าทรายสีเพลิงมันยังไม่ปิดกล้องใช่ไหมครับ มันเพิ่งเริ่มถ่ายไปนิดหน่อย มันก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องเวลา ผมเองได้พูดคุยกับพี่หน่องนะครับ แล้วก็พูดคุยทางช่อง ได้มีการพูดคุยกันจริงครับว่าเอ่อเราจะทำเราจะจัดการปัญหาเรื่องนี้อย่างไร เราก็คุยกันไปคุยกันมาก็จนสรุปได้ว่าโอ้โหมันก็ยังไม่ได้คือมันก็จะห่วงหน้าพะวงหลังนึกออกไหมฮะเพราะเวลามันจะไปทาบกันพอดี นั่นหมายความว่าผมแล้วบางระจันเป็นเซตใหญ่มาก ผมก็บอกว่ามันไม่เราไม่สามารถที่จะทำให้ให้ทุกคนมารอผมคนเดียวได้ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่หน่องมากๆแล้วผมก็เลยบอกว่าพี่หน่องครับถ้าอย่างนั้นนะพี่หน่องสามารถหาคนใหม่ได้นะคือมันอย่าอย่ายึดที่ตัวผมก็ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยพี่หน่องก็ยังยืนยันว่าพี่หน่องก็ยังอยากจะให้ผมเล่นอยู่นะฮะแต่ว่าคราวนี้ด้วยความที่ว่าเราทำงานกันเป็นทีมครับช่องสามเนี่ยเราเราไม่ได้ทำงานกันแค่คนตัวบุคคลเพราะฉะนั้นก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ได้บทสรุปว่าเออเราว่าเราเปลี่ยนเถอะเพราะว่าให้ป๋อไปเล่นอีกเรื่องนึงดีกว่านะครับก็ก็จะได้จะได้เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อผลประโยชน์ที่สูงสุดคือหมายความว่าหนึ่งก็ได้ถ่ายละครเรื่องบางระจันด้วยและละครของของช่องก็จะมีออกในเรื่องอื่นๆที่ผมไปเล่นก็คือสายลับสามมิตินั่นหมายความว่าผมก็จะได้เล่นละครเรื่องสายลับสามมิติด้วยนั่นก็มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องใครมาแทนหรือโดนถอดอะไรหรอกครับเพราะว่ามันมันเป็นปัญหาเรื่องเวลามากกว่า
ส่วนตัวคนก็เลยแบบว่าไปลงที่น้องเต้ยที่แบบว่าเขาก็บอกว่าน้องเต้ยเป็นแบบมา
ใช่ใช่
เออเป็นสิทธิ์แทนพี่
เสียบแทนอะไรอย่างเงี้ย
ดีออกดีออกคือวันวันงานที่ที่ไปเลี้ยงกันที่ช่องสามอะครับผมยังเดินไปหาเต้ยเลยผมยังบอกว่าเป็นไงบ้างพันท้ายนรสิงห์ขอบคุณมากที่เล่นช่วยเล่นให้พี่นะเพราะว่าแบบพี่ไม่มีเวลาจริงๆเต้ยก็บอกว่าเออเขาก็ยังยกมือไหว้สวัสดีว่าขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอวยพรคือหน้าที่ของพี่เนี่ยต้องเป็นพี่ที่ดีด้วยนะครับในวงการเนี่ยมันมันมันไม่ได้หมายความว่าเราเราจะเราจะใครจะดีกว่าใครหรือใครจะเด่นกว่าใครหรอกเราอยู่แล้วเรามีเพื่อนร่วมทางไปเรื่อยๆดีกว่าในวงการบันเทิงนี้นะฮะมันจะสวยงามมากถ้าเกิดเราเราพี่จูงน้องน้องน้องพาพี่ไปผมว่าเส้นทางนี้จะสวยงาม
เสียดายไหมครับพี่เขา
เสียดายสิเสียดายต้องบอกเลยว่าบางระจันเป็นงานที่ดีมากครับแล้วก็บทประพันธ์ก็ก็น่าเล่นที่สุดน่าเล่นที่สุดเพราะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกับกับหัวใจของคนไทยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆซึ่งพี่ป๋ออยากเล่นมากแต่ต้องบอกเลยว่าคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าพี่ป๋อทำไม่ได้พี่ป๋อก็ต้องบอกเลยตรงๆว่าพี่ป๋อทำไม่ได้เพราะพี่พี่ป๋อไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ของทั้งทางช่องแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็คงจะเข้าใจเรื่องนี้ด้วย
แต่ก็เลยมีเรื่องใหม่มาแทนเป็นของใครยังไงครับของใครครับ
สายลับสามมิติ สายลับสามมิติครับของชลลัมพีครับก็เป็นเรื่องที่เหมาะกับพี่ป๋อเหมือนกันครับก็
นะฮะ
ทำไม
เป็นเรื่อง
ต้องเด็ก
<chuckles> ยังไงอะ
มันเหมาะยังไงจะต้องเป็นเด็ก
เป็นเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่รุ่นเก่า
โอ้โฮ
รุ่นเก่าได้ไหมเป็นรุ่นเก่า
ทะลุสามมิติเข้ามาอยู่ในโลกปัจจุบัน
รุ่นเดอะรุ่นเดอะ
อ่าฮะ
มันเหมาะกับพี่ไหมล่ะไม่ไม่คือ ฟันศอกคืออย่างนี้ฮะคือเขาต้องเป็นฮีโร่รุ่นเก่าคล้ายๆคล้ายๆแบบอินทรีแดงคล้ายๆอารมณ์นั้นน่ะแล้วก็อยู่ๆเขาก็พัดมิติ ทะลุมิติเข้ามาแล้วก็มาอยู่ในในโลกปัจจุบันคือช่องสามก็พยายาม cast ดาราคนอื่นแล้วไม่มีใครหน้าย้อนยุคเท่าพี่อีกต่อไป สรุปยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ยังตอนนี้กำลังหาเขาวางตัวพี่ก่อนคนแรกก็บอก ก็ก็สรุปก็น่าจะเป็นสายลับสามมิติครับเปิดกล้องตุลานี้เรียนเชิญด้วยนะครับ
อ๋อโอเคครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว